ผัดกะเพราเราก็เรียบร้อย เป็นอาหารห่อไปทำงานสามีพรุ่งนี้เช้าจ้า นี่เลย เดี๋ยวตอนเช้ามาเติมด้วยไข่ดาว ตื่นเช้ามาทำเยอะเดี๋ยวงง <laughs> มาค่ะวันนี้ ทำเมนูผัดกะเพรา ให้ฝรั่งห่อไปกินที่ทำงานว่าซั่นมีหมูสับพอดีอยู่หน่อยนึง ก็จะเอากุ้งมาใส่เพิ่มเนาะ เนี่ยหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวตอนเช้าค่อยมาลุกขึ้นมาทอดไข่ ใส่หมูสับไปเลย พริกแบบเผ็ดๆเลยนะ อย่าลืมนับไม่สิบเม็ดเหรอกำมา <laughs> เก็บกะเพราสดๆหลังบ้าน น้ำมันนิดๆพอแค่หอมๆนะคะ คั่วพอให้หมูสุก ใส่หอมหัวใหญ่มีเห็ดอยู่หน่อยนึงใส่ไปเลย อุ้ย สูตร ใส่เท่าที่มี เติมน้ำล้างครกฝรั่งชอบ ช่ำๆ กับหัวละอ่า ใบมะกรูดลงไปนะคะ ทีนี้มาเติมซอสเนาะ เหยาะซีอิ๊วดำก่อนเลย ตามใจฉัน น้ำมันหอยกาวนะคะ น้ำตาล รสดี แล้วก็คูเลคูเลเลยพี่น้อง รสชาติกลมกล่อมได้แล้วนะคะ ใส่กุ้งลงไปเพิ่มอีกห้าตัว พิเศษ ท็อปปิ้งพิเศษ รสชาติแบบเผ็ดอร่อยเลย ใส่กะเพราลงไปเฮ้ยแบบเยอะๆ กะเพราหลังบ้านเราเอง อันนี้ก็เสร็จแล้วปิดกระทะไว้นะคะ ให้ตักห่อข้าวไปทำงานพรุ่งนี้ของฝรั่ง ตื่นมายายจ๋าก็จะมาทอดไข่ดาวให้ใหม่เนาะ พรุ่งนี้เช้า เรียบร้อยจ้า เมนู ฝรั่งขอมา แต่ขอไปที่ทำงานนะคะ ไปอุ่นไมโครเวฟกิน นี่ ผัดกะเพรา หมูสับกุ้ง ร้อนๆ เผ็ดแซ่บๆ